สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับผม VOG สุดนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำเทคนิคในการ slide drift นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนี้นะครับผมก็เทคนิคในการ slide drift นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ทำให้ดูแล้วก็อธิบายให้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ในการ slide drift นะครับผมก็คือ ถ้าเรามาถึงขอบตรงนี้นะครับผมก็เนาะ มาถึงตรงนี้สไลด์ดิสก็คือกดตัวที่ถ้าเราจะสไลด์นะครับผมก็คือ ไปแล้วก็กดตัวดิส แล้วก็เลื่อนตัวเลี้ยวนะครับผมก็คือนี้จะเลี้ยวไปทางด้านขวามาทางด้านซ้ายเนาะ ก็กดสไลด์ กดสไลด์ทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายก็คือเอามือไปสไลด์นะครับผม ไม่กดแบบข้างซ้ายแล้วก็เปลี่ยนมาข้างขวาไม่กดแบบกดข้างซ้ายแล้วเปลี่ยนมาข้างขวาไม่กดแบบนี้นะครับผมให้กดสไลด์มาเลยนะครับผม ให้กดแล้วก็เลื่อนมาเลยนะแบกไวๆนะครับผม ไม่กดแบบ กดขวาแล้วก็กดซ้ายมาแบบนี้ไม่กดนะครับผมให้กด ทางด้านขวาแล้วก็เลื่อนมาทางด้านซ้ายนะครับ เอาใหม่รอบนะครับผมก็มาดูกันใหม่รอบนึง กดตัวดีแล้วก็เลื่อนทางด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับ คือ พอเราสไลด์แล้วใช่ไหมครับ พอเราสไลด์แล้ว ถ้าเราไม่ clip turn บางครั้งเราก็ทำการสไลด์เป็น CWW ถ้าเราไม่ทำการ clip turn เราก็กดทางด้านของไม่คิดถ้าเรากดตัว เลื่อนขวาเลื่อนไปซ้ายนะ เสร็จหรือว่าเราจะเลื่อนขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่เส้นทางหรือว่าทางที่เราจะไปนะครับผม ก็คือเราเมื่อกี้กดเลื่อนทางขวาไปซ้ายแล้วเราก็กดขวาแล้วก็กดซ้าย กดตัว D ด้วยนะ กดตัว D แล้วกดตัวขวาแล้วก็กดตัวซ้ายนะครับผม แล้วมันจะได้เป็น CWW นะครับ เอาใหม่รอบนึง คือต้องกดเบรกด้วย ติดเบรกให้หน่อยเพื่อ ทำในการ ไม่ชนขอบแล้วก็ ทำให้เรา บังคับรถได้ง่ายขึ้น เลื่อนขวาไปซ้าย กดไป กดตัวดิสเลื่อนขวาไปซ้ายนะครับผมแล้วก็กดตัวดิส เลื่อนขวาไปซ้ายแล้วก็กดเบรกนะแล้วก็ clip turn ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอธิบายรอบหนึ่งให้นะครับ นี่นะครับผมก็เทคนิคทำการสไลด์ก็มาดูนี่ครับผมถ้าเราจะไป ทางขวานะเราก็ทำการสไลด์ขวา แล้วก็ กดตัว D นะครับผม ก็นี่กดในตัวไปแล้วก็กดตัว D สไลด์เอาขวาเลื่อนไปซ้ายแล้วก็มาทำขวาต่อนะ นี่ครับผม ขวาซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมให้ทำการสไลด์นะครับแต่ว่าครั้งที่3ใช่ไหมเราสไลด์ไปขวาซ้ายแล้วใช่ไหมครับผมแล้วเราก็กลับมากดทางด้านขวาต่อนะเพื่อปรับหน้ารถนะครับผม หรือว่าจะทำการกด clip turn ก็คือกดตัว D 2ครั้งนะครับผม ทำไม กดตัว D แล้วก็สไลด์แล้วกดตัวขวาต่อนะครับผม สไลด์ขวาไปซ้ายแล้วก็ สไลด์ขวาไปซ้ายแล้วก็กดขวาต่อ แล้วก็ clip turn นะครับผม ถ้าเราจะสไลด์ไปทางด้านซ้ายก็กดเหมือนเดิมนะครับผมก็คือกดทางด้าน ขวาเลื่อนไปซ้ายแล้วก็ไม่ใช่ดิ <laughs> กดทางด้านถ้าเราจะไปซ้ายก็คือกด เลื่อนซ้ายไปขวาแล้วก็กดซ้ายนะครับ นะกดตัว D ซ้ายขวาแล้วก็กดซ้ายนะแล้วก็ clip turn นะครับผม กดตัว D เลื่อนซ้ายขวาแล้วก็กดซ้ายประมาณนี้ ถ้าเราจะทำเป็น CWW เราไม่กด clip turn แต่บรรจุนะครับผมถ้าเราทำเนาะ นี่ครับผม กดตัว D เลื่อนซ้ายขวาแล้วก็กดซ้ายกด CW เอาใหม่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  กดในตัวแล้วก็กดตัว D แล้วก็เลื่อนซ้ายไปขวาแล้วก็กดซ้ายนะครับผมแล้วกดขวานะแล้วก็ CWW มันก็จะได้เป็น CWW กดในตัว กดตัว D ขวาขวาเลื่อนซ้าย แล้วกดตัวขวาแล้วกดซ้ายประมาณนี้ โอเค การสไลด์ดิสนี้สามารถใช้แก้ในการสถานการณ์ที่เรา เลี้ยวโค้งไม่ได้ด้วยนะครับผมก็คือเราโค้งใกล้ชิดเกินไปหรือว่า เราทำการโค้งใกล้ขอบเกินไปอย่างเช่นแบบนี้เราก็ทำการสไลด์ดิสในการแก้นะครับผม นี่ครับผมก็สามารถทำการสไลด์ดิสแก้ได้ ถ้าเราโค้งได้พลาดหรือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเราก็สามารถทำการ slide drift แล้วก็แก้สถานการณ์ได้นะครับ ก็เทคนิคนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้องใช้มือเนาะต้องเล่นให้จนชินก่อนเนาะแล้วก็ ถ้าเราเล่นจนชินแล้วเราก็ต้องกลับไปเล่นในด่าน ให้ในเรา กะจังหวะในการ slide drift ด้วยถ้าเรา ปรับมุมหน้ารถไม่ตรงแล้วก็กะจังหวะในการ slide drift ไม่ได้ก็คือก็จะทำการชนกำแพงหรือว่าชนขอบนะครับผม เอาไปปรับใช้ได้ในหลายๆด่านแล้วก็เอาไป ฝึก ได้นะครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็ ขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มาแค่นี้เลยนะครับผม
Come and fly away with me. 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 Come and fly away with me.